แกงส้ม แกงส้มปลากระพง แกงส้มปลากระพง AI รับทราบ ทราบและเปลี่ยน AI ทราบและเปลี่ยน แกงส้มปลากระพง AI ทราบและเปลี่ยนมะเขือด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ